สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โทรหาปู่นิรนาม โทรหาปู่นิรนาม งวดก่อนเพิ่นก็ให้ตัวรอง 01 เนาะค่ะ กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพรเจริญพรสาธุ
เป็นยังไงเนาะอยู่ดีสบายอยู่บ่ค่ะ
อยู่สบายอยู่กันเลย ข้ามผู้มาสั่งไปแล้วสั่งได้เครื่องนึง สั่งเครื่องนึงจนเบิดเงินนั่นล่ะเบิดเงินก่อนก็เลยกลับขึ้นมาก็เลยมานั่งเลขเอาเลข ตอนนี้นั่งเลขมันขึ้นมันก็เลยจิตลูกศิษย์กำลังสิมาครับฮัลโหล
อืม ฮับไปไสค่ะฮับไปไส
ใน มันขึ้นลูกศิษย์พาไปเอาเลขก็เลยกลับเพิ่งกลับนี่ก็เลยจอดพอดีลูกศิษย์จอดไปแค่เดียวนะเดี๋ยวนั่งว่าน้องในแดงก็ได้
อ๋อค่ะนั่นหลังคามุงแล้วแม่นบ่ค่ะหลังคา
ฟังภาพว่าเดี๋ยวได้จะฟัง
ฮะ
เดี๋ยวไอ้ลูกศิษย์เราไปบอก
บ่ทันแล้วติ
อัน นี้มันเป็นแบบนี้เด้อเชื่อไหมแดง
ค่ะ ค่ะ
อันพอดีเขาสั่งไปเนาะอันซุ่มที่เขาจะว่าเขาสิมาสั่งเนี่ยที่ว่าเขาถือน้ำมันอาจารย์700,000 800,000นั่นที่มาจากน้ำพองไหมที่ว่าเพชรโค้งไหม
อืมค่ะ
บัดนี้เขาเลยไปเฮ็ดเสร็จแล้วเขาก็เรียนมาบอกว่าเขาสิเฮ็ดอยู่สิเฮ็ดอยู่หันไปเฮ็ดตักเทียบัดนี้ เขาสิเอาอันมองของอาจารย์นี่ไปหากินอยู่ป่าป่าเอาป่าป่ามาบัดนี้ อาจารย์เลยว่าบ่มักเฮ็ดแบบนี้บ่มักก็เลยว่าจังซี่ต้องเฮ็ดให้บริสุทธิ์ถ้าบ่บริสุทธิ์อาจารย์สิบ่เฮ็ดก็เลยเฮ็ดไปครึ่งนึงเขาว่าเขาจะเฮ็ดก็เลยสิรอว่าเขาสิเฮ็ดอีหลีบ่เลยว่าจังซี่ฮัลโหล
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้ว่าอิหยังให้ปล่อยเขาเฮ็ดเกินพอเขาเฮ็ดอีกครึ่งนึงเพราะหมดไป อาจารย์เฮ็ดไปหมดไป 35,000 เด้อฮัลโหล
ค่ะ
ได้ยินบ่
ค่ะฟังอยู่ค่ะ
นั่นล่ะพอนี่เฮ็ดเสร็จแล้วก็เลยอัน บอกลูกศิษย์เอาไปส่งว่านนี่แหละส่งว่านก็เลยนั่งไปเรียกก็เลยเอากลับมาขึ้น
อืม
ก็เลยว่าสิได้ปล่อยเลขนะก็เลยเห็น
อ๋อเป็นนั่งเอาบ่ค่ะปู่
ไปนั่งบ่ได้ไปแบบ ไปนั่งสวดเลยไปนอนขึ้นนะไปนอนขึ้น
อ๋อค่ะ ก็เลขบึ้งได้เอาบ่ปู่เลขบึ้ง
ไอ้ อันเลขเบื้องเอาแล้วเลขเบื้องก็เอาเลขนั่งก็เอาได้ทั้งสามได้ทั้งสอง ไปนั่งอยู่ไอ้ทำไอ้เขาเรียกว่าไอ้ คำพระองค์
ค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะฟังอยู่ค่ะ
ปัจนี้ก็ได้จากคำพระองค์มาแล้วก็ มาเอาผู้บึงต่ออีก
อ๋อค่ะค่ะ
ไปสองอย่าง
อืม
กันไว้หาตัวซอยไว้นะงวดว่างานเขาก็ถึงได้อันที่ว่า0110น่ะ
โอ้ 01เฮ้ยบ่ซื้อแล้วเนาะไผสิไปซื้อค่ะ
ถือก็ได้ดอกถือก็แล้วอันตัวอันนี้ก็หาตัวว่ะ อัน
อืม
70 บาทมันเขาว่าได้5,000บ่
01ไผสิไปซื้อ
มันคือบอกเขาว่ามันเป็นเลขบ่ออกเขาว่าซั่น
ผู้ใดถือก็
วันมันออกมาอีก็กันห้องตายเอาว่าซั่นอาจารย์เลยหัวแต่ว่าจะตายว่าซั่นโอ้บอกแล้วตัวคนนั่งอันอาจารย์นั่งอาจารย์จะให้อาจารย์ไปย้ำมันก็บ่ได้ดอกแหละแต่บุญเลยว่าบุญกุศลของเขา
อื ม มี มีแต่พี่บ้าล่ะมีแต่พี่บ้าล่ะถือ01น่ะนะ
บัดนี้ของแท้เลยเอา
ค่ะ
บอกกลางเด้อเดี๋ยวอาจารย์จะได้ออกไปฉันเขาได้บ่ฉันเขาได้
ค่ะค่ะ ค่ะปู่
อ๋อเหรอ
ค่ะค่ะ ตัวใดค่ะปู่
ทางผู้แดงสามตัว
ค่ะ
ได้986
อ๋อ 986
86
ค่ะ
ข้างล่าง 62
62ค่ะ
บัดที่นี่เรียนหูบึ้งเด้อ
ค่ะ
หูไม้ได้นี่หูไม้
ค่ะ
หูไม้ได้173
173ค่ะ
ข้างล่างได้06
06ค่ะ
6กับ9ตัวเดียวกันเด้อเอาตีเป็นโหลด06 09 ซะเอา
อ๋อ ค่ะ 09ค่ะ
ประเดี๋ยวนี้อันเดี๋ยวจะได้เห็นมองอันกรรมฐานเดี๋ยวเขาเอิ้นว่ามีคนเขาสิให้ไปอยู่อันเขาเอิ้นอันหน้าปักเฟียงเขามันจะเป็นอันภูเขากันเพิ่นว่ามันเป็นวัดเก่ากำลังจะเก็บเงินกันงวดนี้แต่จะคอยเก็บเงินไปเฮ็ดกุฏเฮ็ดอันหมองพักกันเพิ่นว่าซั่น
อยู่หน้าบักเฟี้ยงบ่ปู่
บ่เป็นหยัง หน้าเฟียงอันพ่อใหญ่เพิ่นว่าเฮ็ดอันสังกะสีเฮาล่ะมันเฮ็ดอันมุงสังกะสีเพิ่นว่ามันมีวัดป่าเนี่ยอาจารย์วัดเก่าวัดสำนักสงฆ์ห้าง
อยู่ไส
เป็นแต่อาจารย์เป็นบูรณะเนี่ยดีดีดีเดี๋ยวอันอาจารย์สิไปดอกว่าซั่นดอก
อยู่ไสค่ะปู่หน้าบักเฟี้ยง
อัน หน้าเพื่อนกับที่เขาเรียนผ่านนั่นเด้
อ๋ออยู่ใกล้ๆแถวเดียวกันนั่นล่ะติ
อาจารย์เขา นั่นแหละเขาก็ย้ายไปเรื่อยๆแหละเห็นแล้วก็ย้ายไปเรื่อยมันยังค่อย
อ๋อ
เปลี่ยนหม่องใหม่เนี่ยเฮ็ดไปเรื่อยย้ายไปเรื่อยเฮ็ดให้เขาเจ้าอยู่ละ
ค่ะ ไปบูรณะ ไปบูรณะให้ดีขึ้นแล้วก็เผยแผ่ศาสนา
เผยแพร่ไปเพราะว่าเขายังบ่ทันเฒ่าบ่ทันเฒ่าทันแก่
ค่ะ
เฮ็ดไปสะสมบารมีไปอะ
ค่ะ
เอาจับนี่เนาะแม่เดี๋ยวเนาะอาจารย์สิไปอันสอนเขากัน
ค่ะค่ะ ค่ะสาธุค่ะกราบนมัสการค่ะ
สาธุอาเจริญพรเจริญธรรม
สาธุสาธุสาธุค่ะ เดี๋ยวเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมนะ เลข จำไว้ค่ะแคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะ เลขรูปบึ้ง ปู่นิรนามค่ะ986กับ62เนาะ เลขนั่งเอาได้986กับ62หูบึ้งได้173กับ06 09เลขสวยค่ะท่านผู้ชม173น่าจะมาทั้งบนทั้งล่างได้เนาะ โอ้ย บนนะเป็น173หมุนเอาก็ได้ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็986อันเลขนั่งอันเลขหูบึ้งเนาะค่ะเอาพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ นะคะพิจารณานำกัน จำได้เนาะค่ะเลขหน่อยโตเนาะเลขหน่อยชุด ก็สั่งซื้อครีมสั่งซื้อกาแฟได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะกาแฟนี้สามารถชงกับน้ำเย็นได้เนาะค่ะเจ๊แดงก็ลืมซะ ลืมโฆษณาบ่ได้โฆษณาหลายรอบกินกับน้ำเย็นเขย่าเทใส่ขวดแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมเทใส่ขวดแบบนี้นะ เขย่าเขย่านี่ก็กินได้ละค่ะบ่เป็นคราบมัน บ่เป็นคราบมันค่ะมีผลไม้36ชนิดกินแล้วสิทำให้เฮาสุขภาพดีค่ะมีหยังแหน่เบิ่งค่ะมีบลูเบอร์รี่มีงาขาว งาดำ มี อิหยัง ขิงบ่ อุ๊ยหว่านไผ่ซะดอก <laughs> แล้วก็ เห็ดหลินจือถั่งเช่า มีถั่งเช่านำค่ะท่านผู้ชมนะ มีบลูเบอร์รี่ด้วย36ชนิดนะมีเบิดทุกอย่างเจ๊แดงบรรยายบ่ถูกดอกเนาะ อ่านบ่ได้ตาบ่เห็นสามารถส่งกับน้ำเย็นได้ค่ะค่ะไปรถไปน้ำรถน้ำเรือพกพาไปได้ค่ะเขย่าใส่ขวดน้ำซ้ำนี่เลยน้ำซ้ำนี่เทลงแล้วเขย่าเขย่าสามารถกินได้เลยค่ะ กินแล้วสุขภาพดีแน่นอนค่ะเจ๊แดงกินมาแล้วจึงได้มาบอกต่อเนาะค่ะเนาะ กินมาแล้วได้มาบอกต่อค่ะท่านผู้ชม เนาะก็ชุดนี้ อยู่ที่ 1,450 บาทเนาะค่ะชุดนี้นะ อันนี้299ผุนเนี่ยค่ะอันนี้ 1,300 บาทเราขายแต่ไหนแต่ไรมาแต่ตัวนี้เราจัดโปรนะตอนนี้คือ 1,450 บาทเท่ากับตัวนี้140 บาทนึงเนาะค่ะว่าคือสิขายขาดทุนแท้เจ๊แดง <laughs> จัดโปรจัดโปร จัดโปรออกไปค่ะนี่ดีครีมลางคนก็สิได้ในเซตนี้เด้อค่ะแต่เซตนี้ก็ ใส่ถุงตีฟองนะคะใส่ถุงตีฟองตัวนี้ใส่ในกล่อง ผู้ใดสิ ไอ สบู่ลดฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ ของเจ๊แดงลดฝ้ากระจุดด่างดำมีวิตามินซีวิตามินอีมีมอยเจอร์ไรเซอร์ทำให้หน้าสว่างทำให้หน้าขาวเร็วเนาะค่ะเนาะ ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ถ้าผิวอ่อนผิวบอบบางกะสิ มีอาการบ่ เจ๊แดงก็บ่มีอาการอีหยังนี่ล่ะใช้ได้ดีค่ะใช้ได้ดีทุกคนเลยบอกว่าใช้ได้ดีเนาะ เจ๊แดงคนเดิม ยอดขายโอ้ยหลายค่ะท่านผู้ชมอันดับหนึ่งเลย สั่งมาไม่รู้กี่รอบกี่รอบรอบละ หลายพันก้อนเนาะรอบละ 3,000 ก้อนรอบละ 3,000 ก้อนนี่ เบิดละแต่ขายมานี่เบิด 4-5 รอบแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะสบู่เจ๊แดงคนเดิมเพราะนำไปต่อยอดได้ถ้าสั่ง20เฮาก็ให้ในราคา80ท่านก็ไปต่อยอดขายในราคา100 บาทหรือ130ติดตราในราคา130นะคะนี่130 บาท ในราคา 130 บาทค่ะ นี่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  ตานี่ 130 บาทค่ะ ท่านนำไปสามารถไปจำหน่ายได้ 80 บาท ได้กำไร 50 บาทนะ ขายเป็น ถ้าท่านได้ขายสองกล่อง แนะนำว่าสองกล่องนี่ก็ลดให้เขาเจ้า 100 หรือว่า 110 บาทก็ได้เนาะ ถ้าเอากล่องเดียวก็เสียเปรียบ 130 เนาะค่ะ 130 บาท ถ้าสั่งสองกล่องท่านก็นำไปขายได้ สั่งทีละ 20 กล่อง 50 กล่องก็ลดให้นะ สำหรับเอาไปขายปลีกนะ รับขายส่งทั้งส่งทั้งปลีกเนาะค่ะ ท่านผู้ชมสนใจทักมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมถูกหวยด้วยๆ ไปนำกันกับงวดวันที่ 16 เมษา 2565 นี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกผู้ทุกคนที่ร่วมทำบุญกับเจ๊แดงที่วัดป่าพุทธรักษาวิมุตตารามนะคะ สำหรับยอดโอนเงินมาบัญชีเจ๊แดงก็อยู่ตอนนี้ที่ 30,000 บาทแล้วค่ะ เพราะว่าเขามีของปู่โคตรแม่นที่คนทำบุญนำน่ะ 3,200 กว่าบาทนะคะ แล้วก็คุณพิมพรเจ้าของผลิตภัณฑ์แคยูสกินที่เจ๊แดงมาจำหน่าย เพิ่นก็ร่วมทำบุญนำ 1,500 บาทนะคะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นได้โอนมาเข้าบัญชีเจ๊แดงเป็นที่เรียบร้อย ทั้งปู่โคตรแม่น 3,000 กว่าบาท แล้วก็คุณพิมพร 1,500 บาทนะคะ ก็ขอขอบบุญท่านผู้ชมที่ ขอบบุญขอบคุณท่านผู้ชมที่โอนเงินมาร่วมทำบุญ บ่ว่าน้อยว่าหลายได้บุญกุศลนำกันเนาะค่ะ ได้บุญกุศลนำกันปีใหม่ในวาระดีๆ ขึ้นปีใหม่ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีเงินเหลือกินเหลือเก็บ ขอให้มีความสุขอยู่ทุกเมื่อนะคะ ขอให้มีความสุขเหนือสิ่งอื่นใด ขอให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สำหรับร่วมทำบุญแล้วก็ร่วมติดตามเจ๊แดง ครอบครัวเจ๊แดง ให้กำลังใจเจ๊แดงและครอบครัวเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าเดือนสกาว บ่ว่าพฤหัสเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ